สวัสดีครับ ผม Phachara Ditsara นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ ขั้นตอนนะครับการลงโปรแกรม FFmpeg นะครับ แล้วก็ ลง ขั้นตอนการใช้นะครับของโปรแกรมที่มีชื่อว่า FFmpeg Streaming Tool นะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ โปรแกรมที่ผมทดลองเขียนขึ้นมานะครับ เป็นการซ้อนหน้ากากคำสั่ง เข้าไปสั่งงานโปรแกรม FFmpeg อีกทีหนึ่งนะครับผม ต้องกล่าวก่อนว่า FFmpeg นี่มันเป็นโปรแกรม Streaming Video ครับ ในการแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์อื่น หรือรูปแบบอื่น หรือว่าจะ Streaming มาดูก็ได้นะฮะ แล้วก็สามารถจะทำ Streaming ออกไปได้ด้วยนะครับที่จริงโปรแกรมนี้ โด่งดังมากในฝั่ง ของ Linux นะฮะ แล้วก็ตอนหลังก็จะมีคนมา compile นะครับ ให้สามารถใช้กับ Windows ได้ด้วย อันนี้ผมก็เลย ลองนะครับ มาประยุกต์ดูนะ ลองมาทำ FFmpeg Streaming Tool ดูเพื่อจะ บันทึกรายการสดทีวีนะฮะ แบบออนไลน์สตรีมมิ่ง ต้องบอกนะครับว่าการเขียนโปรแกรมนี้นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อการศึกษานะฮะ ดังนั้นก็ ผิดพลาดอะไรประการใดขออภัยด้วยนะครับอย่าใช้ในทางที่ผิดนะครับผม เริ่มมาจากนะครับ ก็ เข้าเว็บไซต์ของผมก็ได้ครับ หรือว่า เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเข้าเว็บไซต์ผมก่อนสิ เข้าบล็อกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไป ดาวน์โหลดนะครับ FFmpeg ซึ่งเป็นโปรแกรมนะครับที่สำคัญ สำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะ เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไปโหลดมาครับ ซึ่งเขาจะบิว มาให้แล้วนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันไหน 32 บิต 64 บิต ก็ โหลดลงมานะครับ โหลดมาเก็บไว้คุณจะได้ไฟล์ zip นะฮะ จากนั้นนะครับก็ลงมาข้างล่างนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้นะฮะ โอเค ผมจะย่อหน้าจอไว้นะครับผม ปั๊บ ปั๊บ error นิดหน่อย โอเค เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้ไฟล์นี้มาครับ กับไฟล์นี้มา อันนี้แตก zip แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ กดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ครับ ให้เอาไฟล์ zip นี้นะครับ ไปแตกนะครับ ไว้ที่ Drive C นะฮะ ตามที่ผมเขียนไว้อย่างนี้ นะครับ ให้มันง่ายให้เหมือนกัน ก็ กดเลยครับ MyCom นะฮะ ปึ๊บ ผมจะแตกไฟล์นะครับ ปั๊บ ก็เดี๋ยวขอ นิดนึงนะฮะ โอ้ย DC อย่างนี้นะครับ ก็แตกไฟล์ไปครับ โอเค แตกเสร็จแล้วนะฮะ ก็ปิดไป คราวนี้นะครับ มันอยู่ไหน ไหนวะ นี่นะครับ ให้เรานะครับ ทำการนะฮะ แก้ชื่อให้มันสั้นๆหน่อยครับ เวลาตั้ง เพราะเวลาเราผ่านมันจะได้ชื่อสั้นๆ โอเคครับ อย่างนี้พอนะครับ ตามวิธีนะฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้มา set path นะครับ set path ก็ my com เลยครับ คลิกขวาปุ๊บ โอเคนะฮะ Advanced System Setting นะครับ ได้นี่แล้วครับ ไป คราวนี้จะเห็นนะครับว่า อย่างนี้ก็ให้ new ขึ้นมาเลยครับ กด new ขึ้นมา ถ้าดูตัวอย่างก็ก๊อปมาก็ได้ครับ อย่างนี้นะฮะ path นะครับ value name ไป เอา variable นะ <laughs> variable name แล้วก็ variable value นะครับ อันนี้ก็ต้อง อย่างนี้ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ โอเค ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ กดโอเคนะครับ โอเคครับ ปิดไป คราวนี้ลองเปิด cmd ขึ้นมานะครับ command line มันขึ้นมา run admin mode นะฮะ แล้วก็ลองพิมพ์ว่า พิมพ์ถูกปะวะ <laughs> ffmpeg -v ครับ อ้าว สงสัยจะเขียนผิดนะฮะ ผมลืมอ่ะ pg ฮะ F F M P G M ก๊อปเลยอ่ะ ตื่นเต้น พอมาอัดแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ขีด V นะฮะ โอเค อันนี้ลงได้แล้วนะครับ บอกขึ้นเวอร์ชันอะไรเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ครับ มาถึงขั้นตอนการใช้งานจริงนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมานะ อันนี้เป็นหน้า how install นะครับ ก็ไม่เป็นไร สมมุติว่าถ้าโหลดมา ก็มาอ่านแล้วก็ติดตั้งนะฮะ ซึ่งเราทำไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ กด FFmpeg Streaming Tool ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ หน้าโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ไอตัวนี้มันเขียนจาก C Sharp นะฮะ แล้วก็เขียนจาก .NET ดังนั้นก็ .NET ขั้นต่ำก็ควรที่ควรจะลงก็เป็น .NET 2.0 นะครับ ถึงจะรันแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ จะเห็นว่านะครับช่องข้างบนครับเป็น streaming นะฮะ แล้วก็ recording ก็วิธีการใช้ครับ ง่ายมากครับ ต้องไปหา URL มาครับ ส่วน URL ที่เป็น streaming video มาจากเว็บไซต์ไหนก็ได้ฮะ search ไปอินเทอร์เน็ตก็เจอนะครับแต่อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง ของช่องช่องหนึ่งเลยกันนะครับ ซึ่งเขายังเปิดอยู่นะเขาปิดไว้แล้วครับ แต่ว่าครับไป search แล้วก็หาเจอครับ ผมไม่ขอพูดดีกว่า <laughs> ก็ประวางครับ วางไว้นะฮะ หรือว่ากดที่ขวาวางก็ได้ครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ เพจผ่าน จากนั้นครับก็มาดูว่ามันจะต่อได้ไหม กด preview ครับ ปุ๊บ กด yes นะ เห็นไหมครับ ขึ้นครับแล้วนะครับ เป็นรายการทีวีช่องหนึ่งนะฮะ เราไม่เอ่ยนะฮะ เห็นว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ PV ได้แล้วครับผม แล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะ record ทำยังไงครับ record รายการชื่อทีวีรายการ record เพื่อที่จะเก็บไว้ดูนะฮะ ก็เลือก save as เลยครับ อันนี้ผมเลือก connect desktop แล้วกันเอาโอเค เป็น test 1นะฮะ อันนี้ผมเลือกเฉยจากนั้นกด save ครับ ปุ๊บ คราวนี้นะครับก็จะเห็นว่า ต้นทางนะครับคือ URL ตรงนี้ ปลายทางคือ URL ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด start ได้เลยครับ กด yes ครับ โอเค ตอนนี้คุณก็จะเห็นว่ามันขึ้นนะ ตึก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 แล้วนะครับ เห็นปะแล้วก็ผมจะลากไฟล์มา มันอยู่หน้าเดสก์ท็อป นี่ก็คือไฟล์เรานะครับ อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ครับ มันก็บันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสมมติถ้าช่วงโฆษณาเนี่ย หรือว่าเราต้องการจะหยุดเนี่ยแล้วกดตัว Q นะครับ กดตัว Q มันก็จะหยุดนะฮะ นี่ผมลองกดเป็นตัวอย่าง ปุ๊บ ฮะ มันก็หยุดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูว่าที่เราบันทึกเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ชัดไหมฮะ ซึ่งนะครับ อันนี้นะครับมันเป็น true เป็นหน้ากากนะครับ ซึ่งผมก็ได้เขียนชื่อคำสั่งไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าใครที่มีความชำนาญนะครับ ก็จะเขียนคำสั่งลงไปเองได้ครับ เขียนคำสั่งลงไปเองได้ แล้วก็ต่อด้วยคำสั่งนะครับ แล้วก็ URL นะฮะ ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ ขั้นตอนการวาง path นะครับ มันเยอะมากเห็นไหมฮะ หรืออะไรก็ตามมันเยอะมาก ผมก็เลย ลองทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ เพื่อให้ง่ายฮะ แค่ paste แล้วก็ไม่ต้องจำคำสั่งอะไรเลย แค่เอามายัดใส่ก็พอนะครับ อันนี้ค่าวิธีการใช้งานปกติผมเนี่ย ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ก็ กด P ขึ้นมาดูก่อนนะฮะ ว่า ถึงช่วงไหนแล้วนะครับ จากนั้นก็ ผมก็ กด start นะครับ อันนี้ก็ทับไฟล์เดิมไป เอ๊ะ
ผมนึกว่าคุณจะให้เบอร์รองเท้าผมสิ
ฉันไม่ได้เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะ
ลองปิดนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ลองเปิดนะครับ โอเคนะครับ มันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดแป๊บเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาใช้ก็เปิดดูไปด้วย แล้วก็ บันทึกไปด้วยนะครับ พอจะหยุดก็กดทีไป นะครับ อันนี้ก็คลิกกับ Open นะฮะ ก็จะเป็นชื่อที่เรา บันทึกนะครับ ไว้นะ ยังไงนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ Effect True นี้ก็เป็นเหมือนหน้ากากคือคำสั่งซ้อนเข้าไปให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับอ๋อมีทิปเทคนิคครับ ทิปเทคนิคว่า สมมุติว่า นอกจากที่เราจะบันทึกไฟล์ MP4 นะเป็นไฟล์วิดีโอ ยังเป็น MP3 ได้ด้วยนะครับ ก็ลองสามารถที่จะ มาทำการอันนั้นได้นะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็น FFmpeg ครับไอ้ URL ตรงนี้เปลี่ยนมาเป็น URL อย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นเป็น URL ที่อยู่ของไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ผมยกตัวอย่าง เป็นไฟล์ test 1 นะครับ ซึ่งเป็น mp4 นะครับ .mp4 นะครับ แล้วผมจะเซฟเป็น test 1 ซึ่งเป็น mp3 นะครับ มันก็จะทำการ แยกนะครับ เป็นทำการแยกเป็น วิดีโอกับเสียงให้นะครับ ก็เรามาเปิดดู ได้ เอ๊ะ มันขึ้นอย่างนี้ ก็ ใช้โปรแกรม อันนี้ก็ได้ฮะ อันนี้ก็จะขึ้นเสียงเหมือนกันนะครับ ก็ลองดัดแปลงวิธีการใช้งานดูนะครับ มันสามารถทำได้เยอะนะฮะ ซึ่ง จุดประสงค์หลักก็คือผมไม่ได้เขียน FFmpeg เองนะครับ มันมีให้เลยแล้ว แค่ทำหน้ากากซ้อนลงไปเฉย ซึ่งทำให้สะดวกเฉย ถ้าใครที่มีแนวคิดนี้นะครับ FFmpeg นี่มันลงผ่าน Windows ได้ใช่ไหม ก็ทำเป็น PHP ไฟล์หรืออะไรก็ได้ให้มันรันสคริปต์อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมทำในส่วนนี้ก็คือให้มันมี GUI ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดให้มันสะดวกง่ายเฉย โอเคครับ วันนี้ครับผมนะครับ Phachara นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาถึง สุดท้ายของโปรเจกต์นี้ครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ ที่ ทำเอาไว้เพื่อการศึกษานะครับ อย่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับผม ครับ วันนี้ผม Phachara Ditsara ครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้สวัสดีครับผม